กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่ สามสิบห้า ครับ มาใหม่ๆสวยๆยามเช้าเช้าเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการละ สามร้อย บาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ มาพร้อมตลับอันสวยงามครับ ฝังเพชรฝังพลอยครับ รายการที่สามครับ เป็นพระสังกระจายเนื้อผงครับ เนื้อนวลๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่ทวดรุ่นมหาราชครับ วัดช้างให้ครับ อำเภอโคกโพครับ จังหวัดปัตตานีครับ มาพร้อมกล่องกำมะหยี่เลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ ใต้ฐานตอกหมายเลขนัมเบอร์ด้วยครับ ห้าห้าครับ รายการที่ห้าครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังตอกโค้ดตัวฉอชิงครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับพระพุทธชินราชครับ เนื้อชินตะกั่วครับด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ ออกเนื้อชินเงินเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเนียนๆเลยครับนุ่มๆเลยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ รายการที่แปดครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ สวยคมสวยมันเลยครับเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับเนื้อชินตะกั่วครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าครับด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆเลยครับเลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ รายการที่สิบสองครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับมีคราบกุติดติดด้วยครับ คราบกุปกคลุมทั่วองค์พระเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับลงรักเก่าครับ มาพร้อมตลับพร้อมบูชาเลยครับ แก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับองค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นเหรียญพระพุทธโสธรครับ เหรียญลงยาครับ วัดโสธรวรารามวรวิหารครับ รายการที่สิบหกครับเป็นเหรียญเจ้าแม่กวนอิมครับ เนื้อเปียกทองคำครับหลังภาษาจีนครับหรือจะเป็นทองคำครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับเลี่ยมเก่าครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระรอดครับ พระรอดเนื้อดินเก่าครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นเหรียญกงจักรหลวงพ่อแช่มครับวัดตากล้องครับ ด้านหลังเป็นพระราหูอมจันทร์ครับ เหรียญเก่าสภาพใช้ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ หลวงพ่อแช่มนั่งปืนไขว้ครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นพระปิดตาครับเนื้อชินตะกั่วครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับ จังหวัดพิษณุโลกครับ ด้านหลังเป็นรอห้าครับ ลงยาครับ กรอบเดิมๆเลยครับใส่ตลับเดิมๆเลยครับพร้อมบูชาเลยครับสามร้อยบาทครับ เนื้อออกเนื้อเงินเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าแก่ทองครับ เนื้อโลหะเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ หลังยันครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับเนื้อโลหะครับ สวยๆคมๆเลยครับ ฐานเตี้ยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นครับ หลังยันห้าครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับรุ่นรับเสด็จครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับ พระยานวิทยาคมเถนครับ ต่อโค้ดเลยครับด้านข้างครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระปิดตาครับเนื้อผงใบลานครับหลังยันครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จเนื้อดินเก่าครับข้างอุครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทบครับ ด้านหลังเป็นยันห้าครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าครับเหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับ เป็นหล่อโบราณครับ องค์ปฐมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆเลยครับ นวลนวลเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อเมฆพัดครับ เนื้อมันมันวาววาวเลยครับ ออกปีกแมลงทับเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ เลี่ยมเก่าครับ รายการที่สามสิบห้าครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นพระกำแพงเปิดโลกครับ เนื้อดินครับ เนื้อดินแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ เนื้อจะเป็นหินเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณ หลวงปู่สุขครับ สี่เหลี่ยมประภามณฑลครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อชินตะกั่วครับ หรือจะเป็นเนื้อเงินครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่สองฟองครับ สวยโดนโดนใจยามเช้าเช้าครับ ราคาพิเศษเลยครับ รายการที่หนึ่งครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ พระกิ่งก้นถ้วยเก่าครับ รายการที่สองครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขครับ ปีพศสองสี่หกหกครับห่วงเชื่อมครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ รายการที่สามครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับ มีจานอักขระเลขยันต์นี่ครับเก่าไม่ทราบที่ครับเนื้อมันๆเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระมเหสวนครับ หล่อโบราณพิมพ์สองหน้าครับ พิมพ์สวนกลับครับสวนหน้าสวนหลังครับ เนื้อชินตะกัวเก่าๆค่ำๆเลยครับน่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระพุทธหล่อโบราณเก่าครับ เก่าไม่เก่าครับกรอบแตกลายงาเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่หกครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อโสธรครับ เลี่ยมจับขอบเก่าครับ อยู่ในกระเช้าครับ ปีพศสองพันห้าร้อยครับ อุดกิ่งด้วยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับเหรียญจอบเล็กครับ เลี่ยมกรอบสีครับกรอบกันน้ำครับ รายการที่แปดครับเป็นพระพุทธครับ หยกแกะครับ หินหยกแกะเก่าครับเลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่เก้าครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับกรอบแตกลายงาเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นรูปหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับเก่าไม่ทราบที่ครับ ของดีไม่รู้วัดครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ใต้ฐานมีเม็ดไข่ปลาด้วยครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับด้านหลังปั๊มหมึกตายางครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับเนื้อสำริดครับ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับมันๆเลยครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ มาพร้อมตลับพร้อมบูชาเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ พี่ๆน้องๆสนใจแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ สวยโดนจิตโดนใจทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ